ดูซาวยาวๆไปจ้าทุกคนดูความน่ารักของน้อง ไม่ได้มีอะไรเลยแต่น่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนาะ ดูปายอย่างเท่ทุกคนวันนี้ปายดื้อมากผมว่าวันนี้ปายดื้อปายดีดมากอะไรก็ไม่รู้ ธนดลจะคอยมองจะคอยแบบ จะดูไปโอดิโอว่าไม่รู้โดนตัวไหนมาเหมือนกันคืนนี้ผมว่ามีแววว่าจะเหมือนจะไล่จับกันน่ะ อีกคนนึงจะคอยเบรกอีกคนนึงก็ดื้อไง นางน่ารักอ่ะน้องน่ารักผมชอบไปโอดิโอแบบดูการแต่งตัวน้องสิทุกคนไม่ได้อะไรมากเลยเนาะดูเท่อะด้วยอาจจะแบบหุ่นด้วยหรือเปล่า เนาะ สูงยาวขาวโบ๊ะอ่ะ <laughs> มันก็เลยดูดี ส่วนธนดลก็น้องจุก รักสวยรักงามไงคนเนี้ย นางอลิสเนี่ย ส่วนเจิดก็แบบสไตล์เซอร์เซอร์ส่วนนางอลิสเนี่ยก็แบบ feel แบบรักสวยรักงามอ่ะ ถ้าไม่สวยอ่ะไม่ลงจากรถอะไร feel นั้นน่ะ เอ็นดูสลับร่างกันจริงๆรอดูคืนนี้ทุกคนรอดูความน่ารักของน้องๆไม่ได้เจอกันนาน หมายถึงบนคอนเสิร์ตนะ
คุณก็จำมาก่อนคุณก็จำมาก่อนคุณเลยยำมาก่อนรู้สึกกำมาก่อนคุณเลยทำมาก่อนคุณระวังมาก่อนคุณระวังมาก่อนคุณได้ชุบจะต่อไม่ใช่แต่ก่อนแล้วชีวิตของมึงมันจะตกมาก่อนก่อนพรุ่งนี้จะสายจะเป็นฆาตกรรมจะเป็นฆาตกรจะเป็นฆาตกร
เพอร์เฟก กูห่องตามดนตรีอย่างเดียว ลงไป เดี๋ยวกู
ลงยัง โลโลโลเช็ควะเฮ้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 ถือว่า
ฮะ ยัง ใจเพลงเจ้าไหมเอ้า ผมซ้อมมาละ เพลงยังน้องเขา มา
รักไม่ช่วยอะไรเลยเธอไม่ยอมเปลี่ยนฉันไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยเฉย เพลงมาลอยกระทงที่น้ำชา
เพลงนี้เข้ากับเพลงที่ไปร้องเมื่อกี้มาก
<laughs> โอ้โห จากนักเลงเก่าสู่แฟนเก็บครับ
คนละโยกเลยวะ ไม่จำไม่ได้ว่าเพลงเล่นนี้เคยเล่นหรือยังวะ เคยเล่นไหมเราเคยเล่นไหม ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเผลอจนเผลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักทีจึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจร้องในผับเลยนะเพลงแบบนี้ ห่วงอยู่ไกลๆเจอหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา ขอให้เป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่คอยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจเขาห่วงแค่ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจแต่ไม่อาจไปยืนอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามภาระใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนถ้ารักในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ ไอ้ผม ไปไปแล้วนะให้ไปไปแล้วไปไปแล้วสกิปเข้าไปไปแล้ว ไฟของแคนโทรมา
แฟนของใครโทรมาครับ
ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มก้นของฉัน เขาโทรมาร้องลำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ เป็นผัวของเธอใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ หรือเป็นใคร หรือโทรมาเรียกมาร้อง ถ้าหัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องบอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปสิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจอยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใครนอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี